วันนี้พี่ปิ่นจะมาแนะนำนะครับวิธีเขาเรียกว่าอะไรดีท็อกลำไส้เนาะดีท็อกลำไส้เดี๋ยวมา ส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่านะขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแนะนำนะครับผม อุปกรณ์นะครับผมก็มีแก้วเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับแก้วแล้วก็ช้อนคนนะครับแล้วก็นี่โยเกิร์ตนะโยเกิร์ตชนิดเขาเรียกว่านะชนิด จืดแล้วกันชนิดจืดนะไม่ใช่เป็นกลิ่นอะไรนะแล้วก็นมจืดนะครับนมจืดอันยี่ห้อไหนก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้แล้วก็น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งแบบนี้นะครับผึ้งแท้ไม่แท้นะไม่ก็ว่ากันอีกทีนะครับนี่ครับเป็นมะนาว1ลูกนะครับอันนี้มันจะใช้กันอยู่ประมาณ4อย่างนะครับวันนี้4อย่าง step แรกนะครับให้เรา เอาโยเกิร์ตก่อนเลยครับนี่โยเกิร์ตนะครับรส โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้นะเฮ้ยไม่ใช่รสอะไรก็ได้สิรสไอ้นี่ รสไอ้ original นะครับผม original คือ ไม่มีพวกอะไรเจือปนนะครับนี่ก็ใส่ลงไปในแก้วก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะนี่ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้นะครับนี่ นะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะนี่นะครับแป๊บนี่นะครับ ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยในแก้วแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับถ้าจะทำแบบนี้ทำทานตอนท้องว่างๆจะดีที่สุดนะครับผมนี่ ท้องว่างจะดีที่สุด เอาโยเกิร์ตลงไปก่อนเลยครับ โยเกิร์ตลงไปก่อนนะครับผม เรียบร้อยครับโยเกิร์ตลงเสร็จแล้วครับต่อไปก็เป็นน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งใส่สัก1ช้อนนะครับ1ช้อนโดยประมาณนะครับ1ช้อนโดยประมาณถ้าใคร คุมน้ำหนักอยู่ก็อย่าใส่เยอะนะครับอู้เยอะไปแล้ว1ช้อน1ช้อนโต๊ะนะอันนี้เป็นโต๊ะละปกติใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับเอาคนให้เข้ากันนะครับ แล้ว มะนาวนะครับมะนาว1ลูกนะครับขออนุญาตผ่าตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่มะนาว1ลูกนะครับ นี่นะครับโอ้โห ตัวมะนาวนี่เป็นตัวที่มีประโยชน์มากนะครับสำหรับใครทานเป็นประจำได้จะดีมากนะครับ นี่เป็นมะนาวลูกใหญ่นะลูกมันใหญ่มากนะครับ อันนี้ นะครับใส่มะนาวไปประมาณ1ลูกนะครับโดยประมาณนะครับ นี่ครับ1ลูกโดยประมาณ นี่ครับ นี่เรียบร้อยนะครับผม ก็ครบแล้วครับอ๋อเหลือนี่นะครับนมจืดนะครับนมจืดใส่ลงไปนะครับสมมุติว่า แก้วขนาดนี้เราก็เติมให้เกือบเต็มเลยนะครับเติมไปเกือบเต็มเลยนะครับนี่ เติมไปเกือบเต็มนี่เรียบร้อยครับนมจืดนะประมาณนี้ครบแล้วก็คนให้เข้ากันทุกคน คนให้เข้ากันนะครับ นะย้ำนะทำตอนท้องว่างจะดีที่สุดนะครับทุกคนตัวนี้มันจะช่วยทำให้ ล้างลำไส้ได้ดีมากแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะทุกคนนี่นะครับเรียบร้อย นี่ มันก็จะข้นๆเหนียวๆแบบนี้นะครับจะข้นๆหน่อยนึงนะทุกคน นี่ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ รสชาติดีทุกคนรสชาติดีรสชาติดีใช้ได้ ซึ่งหาซื้อง่ายๆครับของพวกนี้ซื้อได้ง่ายๆแต่จะยากหน่อยก็คือน้ำผึ้งแค่นั้นเองครับ ที่ต้องหาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องสั่งพิเศษมา นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ขออนุญาตวางช้อนก่อนนี่ครับ นี่ เป็น เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆหวานนิดนึงนะครับหวานนิดแล้วก็เป็นมันๆนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับทำ ทานตอนท้องว่างแล้วก็ สังเกตการขับถ่ายของตัวเองนะครับมันจะดีขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่า อุจจาระของเรามันจะนุ่มขึ้นมันจะไม่แข็งนะครับถ้าใครที่เป็นโรคท้องผูกนะแนะนำทำทานอย่างน้อยนะครับ3วันต่อ1ครั้งหรือว่า ถ้าผูกจริงๆก็วันเว้นวันก็ยังได้นะครับผมอันนี้คือเมนู สูตรเด็ดนะครับจากพี่ปิ่นนะครับผมไปลองทำดูนะครับผม รสชาติดีด้วยนะทุกคน โอเคครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ